สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ตอนนี้กำลังไปซื้อกะลังพี่น้อง กะลังมัน รู้สึกว่ามันสิบ่พอก็เลย พากันไปธุระก็สิไปเบิ่ง อัน ไหที่เป็นนั่นเป็นโอ่งเป็นพลาสติกเนี่ยมันสิมีบ่พี่น้อง สิเอาลูกใส่ในหันซะเด้ลูกสี่คนลองน้ำมาแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่รู้ว่าสิฮอดฉากนั้นบ่แม่ติ๋มก็บ่รู้ว่าสิฮอดบ่เพราะว่าดารารับเชิญก็โอ้หลายหลายแฮง
ซื้อเตรียมไว้ก็
ซื้อเตรียมไว้สิเอาใส่รถไว้ อุปกรณ์การแสดงเจ้าของนี่ล่ะ
สี่กุมารน่ะบ่
สี่กุมาร
สี่กุมารออกมาจากไหบ่
แม่น ก็สิมี มานาน้อยพระเอกมานาน้อยพระเอกต้นน้ำน้อยแล้วก็ ยูโรน้อยอีก
ไปอีก ดูโล
แล้วก็ลูกคนหนึ่งชื่อว่าหยังจำบ่ได้ที่ลูกแล้วอยู่อุดรเด้
ไปวะ
อุดร น้องคนนั้นน่ะ แม่ติ๋มจำบ่ได้
มาใหม่เจ้
แม่นมาใหม่เสียงดีเสียงดีทุกคนเลย เสียงดีทุกคนเลย
เป็นแฟนเป็นสี่กุมารนี่เหรอ
กำลัง แม่นเป็นสี่กุมาร มานาน้อยมื้อนี้บ่ได้ถ่ายเอาบักหลามานาน้อยเลยบัดนี้
วันนี้ก็ต่างคนต่างเตรียมตัว
ต่างคนต่างเตรียมตัวหมู่บ้านลูกก็ไปตลาดจนค่ำก็เห็นลูกพี่น้อง แล้วก็น้องสมปอกก็
สมปอกจะสิไปหาซื้อไฟให้สมปอกน้ำอยู่สมปอกบ่ทันได้มีไฟ
สมปอกว่าหั้นได้มีไฟ ก็สิได้ไปซื้อไฟให้สมปอกนำมีขาคีบนำมีกระจกไปบุกระจกก็มีกระจก
กระจกมีแต่อันน้อยๆอันที่ถือมาเมื่อวานนี่แหละเขียวๆน้อยๆ
อันน้อยๆตะเปาะ อันน้อยๆตะเปาะ
ที่เห็นว่าแจ้งเด้อเห็นบ่ แต่ว่าลังมีแล้ว ซื้อมาแล้วลัง
บ่รู้ว่าน้องขาดหยังแหน่อันใดซอยได้แม่ติ๋มก็ซอยพี่น้อง บ่ได้ร่ำได้รวยดอกแต่ว่าคนอยู่นำกันเนาะ คือ มาอยู่ใหม่ก็ คันมีผู้ให้กำลังใจหรือว่า เอานั่นเอานี่มาให้จั่งซี้มันก็เป็นขวัญกำลังใจที่ว่าสิเฮ็ดให้น้องเขาได้สู้งานสู้การต่อไปเนาะสู้ไปนำกัน
เกิดพ่อยามเจ้าของไปเริ่มงานใหม่ไปเริ่มต้นใหม่แล้วบ่ทันได้มี
เพราะว่า บ้าน น้องก็อยู่ไกลแรง อยู่ไสก็อยู่จันทบุรี
จันทบุรี
อยู่จันทบุรีบัดนี้แม่เพิ่นน่ะเสีย ยังแต่พ่อ ยังแต่ผู้พ่อแม่น่ะเสีย
พ่อเฮ็ดสวนอยู่จ้ะ
พ่อเฮ็ดสวน
สวนผลไม้
แม่นสวนผลไม้นางก็สู้ชีวิตคักเด้พี่น้อง แต่ว่ากับ ต่างคนต่างสู้ชีวิตคือว่าหั่นล่ะแต่ว่าต้นทุนคนมันบ่คือกันเนาะ มัน ต้นทุนแต่ละคนน่ะมันบ่คือกัน มันบ่ได้สมบูรณ์แบบทุกคนหั้นนะ อันนึงดีมันก็สิมีแล้วอันนึงบ่ดีอยู่จั่งซี้นะมันบ่เสมอภาคกันทั่วไป ก็ถามล่ะมื้อคืนนี่ ถามว่าอีหล่ามีไฟไป นางก็เลยบอกว่าบ่ทันได้มีว่าซั่น มีไฟก็สิ หามีกระจกก็สิเบิ่งกระจกมาให้นำ พอได้ซอยพอได้ มีกำลังใจไปนำกันน่ะนะ
พอได้ใช้ พอได้ใช้
พอได้ให้นางใช้นางหยังจั่งซี้
เราวิ่งรถแป๊บเดียวจะถึงท่าพระแล้ว
เออ <coughs> โอ้ยขออนุญาต ตื่นก็มากินข้าวร้าน ปูเล่ ร้านปูเล่ กินส้มตำ เพราะมันสวง <laughs> ส้มตำแล้วกันกุ้งเผา เติมพลังบ่ได้กินโดนแล้วบ่ได้ออกไปไสกินแต่อาหารครัวพี่น้องก็แซ่บอยู่อาหารครัวก็ได้แซ่บ อยู่มันบ่มีเวลาได้ออกไปไสเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่ให้กำลังใจแม่ติ๋มมาเนาะ อ่านทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้อง อ่านทุกคอมเมนต์อาจจะบ่ได้ตอบ แต่ว่าก็เบิ่งทุกคอมเมนต์ก็ดีใจภูมิใจในคอมเมนต์เนาะมีแต่แนวดีๆงามๆ พี่น้องให้กำลังใจมา ก็จั่งซี้ล่ะอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ก็สิได้ไปธุระก็สิไปบอกกิ้งครูเพิ่นนัด5 โมงก็สิให้มันทันล่ะ ทันอยู่ดอกติ ปีนี้ผู้ลางคนก็
นะ
<coughs> ถามว่า แม่ติ๋มได้รับบทบาทเป็นหยังได้รำเป็นหยังปีนี้รำเป็นยาย ยายจำสวนออกกับ พ่อยงยุทธ ออกฉาก6แต่ว่าสมมุติว่าคันแม่น มื้อนี้บ่ได้ออกก็สิได้เต้ยลานำหมู่ก็สิ ได้ร้องเพลงช่วงคอนเสิร์ต ช่วงสอง พ้อกันเด้อพี่น้องมื้อแลงก็ได้มาให้กำลังใจแหน่ลูกเต้าก็ได้ อย่าถิ่มอย่าปากันโอ้ยลูกเต้ามาหาแม่ติ๋มก็ดีใจ มื้อนี้ก็ ฟ้าฝนชลทาก็คือบ่ตกดอก มาให้กำลังใจแหน่ เราสิไปโลตัสเดะเนาะ
ไปโลตัสอ่ะเออเดี๋ยวไปธนาคาร อันแมคโคร มันบ่มีธนาคาร แม่นบ่วะคือมี บ่แน่ใจ
บ่คือไลฟ์สดเนาะ <laughs> บ่ก็
ไลฟ์สดยังได้อ่านคอมเมนต์
ไลฟ์สดก็ยังได้อ่านคอมเมนต์ บ่มีไลฟ์สดแล้วโอ้ย เป็นคนเว้าบ่เก่ง
สมมุติว่ามีคอมเมนต์ขึ้นแม่ก็อ่าน <laughs>
สมมุติ สมมุติบ่ได้ล่ะเนาะมันบ่มีเว้ย เมื่อคืนนี่ก็ซ้อมใหญ่เนาะเป็นการซ้อมใหญ่รันคอนเสิร์ตสองรอบโอ้แจ้งโคโล แจ้งโคโลเลย มื้อแลงอัน ผู้บ่ทันได้เข้ามาในกลุ่มก็เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อผู้บ่ได้มา อันติดขอบเวทีก็ได้ผู้อยู่ไกล บัตรราคา169 บาท แล้วก็มีรางวัลมากมายเลยบ่ว่าสิเป็นมอเตอร์ไซค์บ่ว่าสิเป็น งัว
มีทองอีกไหม
มีทองแล้วก็มีรางวัลเป็นเงินด้วย บ่ได้ทำการบ้านปานใดแต่ว่ารู้ว่ามี แดดส่องหน้าแล้วมันค่ำแล้ว เวลาก็แป๊บเดียวเนาะพี่น้องปีหนึ่งก็แป๊บเดียว ตื่นขึ้นมาก็แป๊บเดียว
แป๊บเดียวค่ำแป๊บเดียวค่ำ
แป๊บเดียวค่ำแป๊บเดียวค่ำ แต่ว่าก็กำลังใจก็ อยากได้อยู่พี่น้องกำลังใจก็ได้ สู้ๆไปนำกันอย่าถิ่มอย่าปากันพอแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกัน ซ้ำว่าเว้าหลายแล้วเด้นี่8 <laughs> นาทีกว่า โอ้ยจักสิเว้าหยังเนาะ
ฝากไปเบิ่งคลิปเรียวนำแน่
ฝากไปเบิ่งคลิปเรียวนำแน่พี่น้อง
เฟซติ๋มกุสุมา
เฟซติ๋มกุสุมา
เพชรบ้านแพง
เข้าไปกดติดตามแหน่เด้อเข้าไปเบิ่งให้แน่ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ